โคลงสุภาษิตนฤทุมนาการ
เพราะความดีทั่วไป ทำดีไปเลือกเว้น ผู้ใด ใดเฮย แต่ผูกไมตรีไป รอบข้าง ทำคุณอุดหนุนใน การชอบทำนา ไรศัตรูปองมาล้าง กลับสองสรรเสริญ เพราะถามฟังความก่อนตัดสิน ยินคดีมีเรื่องน้อย ใหญ่ชะไหน ก็ดี ยังบ่ลงเห็นไป เด็ดด่วน ฟังตอบขอบคำไข คิดใครครวญนา หอนตัดสินหวนหวนเหตุด้วยเบาความ เพราะคิดเสียก่อนจึงพูด เพอที่มีสติรั้ง รอคิด รอบคอบชอบแลผิด ก่อนร้อง คำพูดพางลิขิต เขียนร่างเรียงแห่ ฟังเพราะสนอต้อง โสดทั้ง ห่างภัย เพราะขอโทษบรรดาที่ได้ผิด ได้กิจผิดพลาดแล้วไปละลืมเลย ย้อนทิฐิมานั่งอ่อนน้อม ขอโทษเพื่อคารวะ ไหว้บาทมังแห่ ดีกว่าปดอ้อมค้อม คิดแก่โดยโกง